หนุ่มกรรชัยยังทนไม่ไหว ขอเตือนขอสอนจั๊กกะบุ๋มในฐานะพี่ในวงการ ถูกพูดถึงอย่างมากในตอนนี้สำหรับเรื่องราวของจั๊กกะบุ๋มหลังจากที่แม่ค้าปูดองอ่องมันปูติดป้ายทวงหนี้กลางห้างดัง ประเด็นนี้ค่ะถูกพูดถึงอย่างมาก รวมไปถึงคนดังหลายคนออกมาแสดงความคิดเห็นเช่นกัน โดยวันนี้ค่ะ 2 เมษายน 2567 จั๊กกะบุ๋มพร้อมด้วยคุณแม่ได้มาเผชิญหน้ากันในรายการโหนกระแสดำเนินรายการโดยหนุ่มกรรชัย ซึ่งมีบางช่วงบางตอนที่ทางด้านหนุ่มกรรชัยพูดเตือนด้วยความหวังดีถึงจั๊กกะบุ๋มโดยบอกว่าสำหรับจั๊กกะบุ๋มเอง อันนี้ก็ขอเตือนด้วยความหวังดีนะ ในฐานะที่เป็นพี่อยู่ในวงการแล้วกันเนอะ พี่ขอเตือนว่าจั๊กกะบุ๋มสุดท้ายแล้วเราเนี่ยเดินมาถึงทางตันแล้ว ไม่ว่าจะในวงการหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองแล้วแหละ เพราะว่าคุณเองก็มีข่าวแบบนี้เยอะมากถูกไหมจั๊กกะบุ๋มกลับไปมองตัวเองให้ดีๆแล้วกัน ผมบอกเลยว่าวันนี้สังคมมองคุณลบหมดเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่คุณจะแก้ไขทำอะไรได้บ้าง ลองทำเพื่อคนอื่นดูบ้าง เชื่อพี่นะ พี่เข้าใจความรู้สึกเราตอนนี้ แต่พี่ก็เข้าใจคนอื่นๆด้วยเหมือนกัน พี่จะสอนลูกพี่อยู่เสมอ ว่าคนเราเนี่ยได้รับไปแล้วเนี่ยมันก็ต้องคืนให้เขาด้วย เมื่อไหร่ที่ตัวเองรับอย่างเดียวเนี่ยตัวเองแตกตายแน่ คือตัวแตกแน่นอน วันนี้คุณเองกำลังเป็นแบบนั้น ถ้าเรารับอย่างเดียวโดยไม่ห่วงคนอื่น ไม่ได้ มันไม่ใช่แค่คำพูด มันคือการกระทำ จงจำคำพี่ไว้บุ๋ม แล้วมันจะทำให้บุ๋มไปสู่ความสำเร็จ แต่วันนี้บุ๋มยังไม่ได้เป็น อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ